เม่สงคาะหม่สรงปีปีน้องน้องกอ้ก้เอผุปันเฮีงข้าวใส่หมะหอมโกโก้โกโกนโกตีโกตังตะมดตังเซงค่ะเมื่อได้เป็นวันที่เร้าสองเหรินทวนหาปีสองเห็นเ้าเอค่ะอาในตอนหน้า่อเดียนปีปีน้องๆเข้าคากว่าด้วยเงาลายทีตั้งปอดแจเมืองย,างอย่างแหลงอินนึงวันหนค่ะน่ก็อยู่ที่ตับแกดแขกวนเมืองทีย่างแหลงเข้าซิมตับซึกงมาหลายดีสเอาไฟเผาแวันหนออกเมื่อวันที่เ1้าเอเน,นหอเหินวนหมปี2 5 2เเ ขายามวัยวันไหนตับแกดแขกวนเมื้งคุบซิมสีเอาไฟเผาแปดเก็กหลันตับมานถูลุยปีละอันไม่ดีพักตัตั้งออกเว้งดิมอโซเลเซในกอในซิมเอาเทียงตับมานสองดีอันเป็นตับนางแพ้เวงวอลแคและตับต้อจวีเวงดิมอโซ ห้องบริคารเว้่งติมอสกอถูกญาจมแกดแขกกนเมืองเขาเอาหมักป้อมปล่อยใส่แลปริคารเขาหมาเจ็บกว่ากำพองวันไหนคะอ,อ๋อข้อมูลอันในเลยเบิงอิงอมาที่ห้องการข่าวได้ทีวีออนไลน์ออกไว้ว่าจังไหนคะอ๋อคาในกอตเลยว่าเป็นเงาลายา่คเนาะอันเกิดขึ้นดีตังปอดเจเมืองยางแหลงวันไหนคะ ยินโจรปีนอค้ะกูก็ที่ทับอมพันเอ็นพันแห้งค้อาออกปีน้อค้ะทอมอยู่ที่ไรตั้งไหรก่อตรงตักมาไยคานอเมอร์ได้ได้ก็เป็นวันเสาร์นะคะนะเป็นวันลือการลืองานข้าวใส่หมหอมค่ะเป็นวันลือการลืองานในเซต,าต้าเตม่าตรงมาตักพี่น้องค่ะที่ใน YouTube นะคนะเนาะเตเอาลองหลกัหลกๆไล่ๆหลายเจิดหลายเปลงเนี่ยค่ะมาอบมาลาดมาใครในพันพี่น้องค่ะที่ใน YouTube นะคะนะก็ เมลิวเนค่ะข้าวใส่หม้อหอมก็เดโพสเดต่างติในยูทูบใน่แค่ว่ากูว่านะคะเนาะพี่น้องค่ะมังเจอถามมาว่าเอาใส่หม้อหอมจองมีเฟซบุ๊กค่ะอ่าย้อนพุดเล่นก่อนเนอะเฟซบุ๊กจองไรค่ะเลย่องไหนค่ะนะก็เฟซบุ๊กแต่มีอยู่กค่หนือเมลยวใส่หม้อหอมอ่พ่อใจเยอะค่ะอ่พ่อสงใจเยอะก็อ่พ่อสั่ง่ะนะอ่อเลยโพสอีสั่งค่ะ ออกำเนันแลพี่ีนอฮคาีา่อันปันแฮ้งและติดตามข้าวดียูทูปในเฮา่างแต่มีลองมืดกื้อจําใจกันคาา่ะนก,ก็เปอร์ว่าคาฮโพสกูวันดีในยูทูปในนะเลเซนน์นกล้าปีนอคาเตรีมาายมอียังมาใส่หมอมดด้วยด่าเสค่ะดีในยูทูปในค่ะ เพราะว่าเป็นดิฟฟิลปุ่งในเดมังปอกก็ต้วยมังปอกก็ม่วต้วนห่นค่ะก็เด๋ใจเมื่อพ้องเหตุการณ์ห่หหาหงอเจ้านนินก้วยในค่ะกําน้นแหลมป้อดไลนหมังปอกพี่นอคัลไลก็ส่งขอ้อความในก็อิมไล่ฮันแมนเลน่เจ้าในก็เต็มมีค่ะนะกํานน้นแหลมดซวนคานา้เาคามาปั่นแห้งกันที่ในยูทูบมาต้งตักมาส่งข้อความคเนาะมอคอมเมนต์ที่ในยูทูบในไลน์เนค่ะนะ่ายินมมกูก็ค่ะย้อยใน้พี่นอคอยู่รีกินหวานแลรอดเพกกันคคะเาหยสง